อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิ มาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมา อธิบายแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรม Roller Coaster นะครับ ก็ฉลองครบรอบหนึ่งปีกับ ROX นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ค่อนข้างคุ้มสำหรับผู้เล่นนะครับ เพราะว่าแค่เราซื้อเนี่ยฮะ Roller Coaster ที่มีรูปนะครับ ตัวการ์ตูนของ ROX เนี่ยเราจะได้โค้ดที่อยู่ในถุงนะครับ มาเติมแล้วก็ลุ้นรับไอเทมนะครับ ได้อะไรบ้างมาชมกัน ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้มันก็จริงๆมีมานานแล้ว แล้วก็เคยพูดในคลิปที่เป็นเอ่อ เป็นแมสเท่ๆครับ อันนั้นเคยบอกไปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยลงรายละเอียดเพราะว่า เพิ่งนึกขึ้นได้แล้วก็เพิ่งจะหาซื้อไอ้เจ้า roller coaster นะครับ แถวบ้านผมมัน มันยังมีแต่รุ่นเก่ามันมันขายไม่ค่อยดีอะไรครับ แต่ตอนนี้มันมาแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์หน้าเว็บไซต์อันนี้ไว้ให้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยว เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้ อย่างแรกเลยก็ ล็อกอินไลน์ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ล็อกอินไลน์ก่อนเลยอย่างแรกนะฮะ พอล็อกอินไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม Register ตรงนี้นะครับ อ่านี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปุ่ม Register เพื่อนๆก็กด Register ก่อนเลยอย่างแรกเพื่อให้รู้ว่า เวลา เติมโค้ดเติมกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะมันจะไปเข้าตัวละครไหนนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ Register ก่อน Register ก็จะมีให้กรอกเนี่ยครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ เพศแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ ยู ไอ ดี อันนี้จะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วกด Copy มาวางได้เลยนะครับ กิจกรรมมีอะไรกันบ้างก็ มามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยจะคือเราจะได้โค้ดในถุงของ Roller Coaster มาใช่ไหมครับ เราก็เอาโค้ดเนี้ย ไปเติมในเกม เดี๋ยวมาลองเติมเลยดีกว่านะฮะ เอาละเดี๋ยวลองมาเติมกันดีกว่ากด รับแพ็คตรงนี้นะครับ แล้วก็ กรอกโค้ดที่อยู่ในถุงนะครับ เพื่อนๆต้องฉีกถุงก่อนนะครับ แล้วในถุงเนี่ยมันจะมีโค้ดมันจะตัวเล็กนิดนึงนะ ผมก็หาอยู่พักหนึ่งเลยนะกว่าจะหาเจอเพราะฉะนั้นเวลาฉีกหรือเวลาตัดถุงเนี่ยเพื่อนๆก็ ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือโค้ดที่ผมได้มาจากในถุงนะครับ ลองกดรับดูสิปึ๊บโอ้แลกสำเร็จด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมมันจะไปเข้าที่จดหมายมีอะไรกันบ้างนะ โอเค อันนี้ผมได้ เป็นแพ็คเสบียงนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเซนนี่นะครับ ห้าพัน โห แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ นี่ก็คือผมได้เป็นอันนี้นะครับช่อง B นะฮะ อันนี้คือช่องที่หนึ่งก็คือมันจะสุ่มนั่นเองแต่ว่า เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีเนี่ย limit นะครับว่าเนี่ยห้าสิบชิ้นต่อหนึ่งตัวละครแปลว่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย เติมไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับนี่เดี๋ยวผมคำนวณให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับถุงหนึ่งเนี่ยมันยี่สิบบาทนะครับซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ ถูกกว่าเติมแพ็คอีกนะฮะคือเราเติมแพ็คหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันเอ่อถ้าเติมกับร้าน อ่ะอย่างสมมุติเจ๊น้ำอย่างเงี้ย สองพันหกร้อย ใช่ไหมฮะ ก็ได้ประมาณอ่ะ ห้าหมื่น เพชรฟ้านะครับ ห้าหมื่น เพชรฟ้าก็ ตีว่า ห้าแสน เพชรแดงนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้า ซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองห่อนะครับเอามาเติมเนี่ยยังไงก็สุดท้ายแล้วเราจะได้เพชรแดงแน่นอนเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันจะมีกำจัดไว้ว่าอันนี้ห้าสิบอันนี้ห้าสิบ อันนี้หนึ่งอ่าอันนี้สิบแล้วก็อันนี้สิบเนี่ยอย่างเฮดเกียร์นะครับแล้วก็เป็ด หนึ่งนะครับแล้วก็นี่สุดท้ายคือ คริสตัลหรือว่าเพชรแดง หนึ่งจุดห้า ล้านนั่นเองนะครับ ก็ ซึ่ง เรายังได้ขนมมากินด้วยนะฮะขนม Roller Coaster ก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเอ่ออย่ากินเยอะมากนะครับผงชูรสเยอะเดี๋ยวผมจะร่วงกันหมดนะฮะ <laughs> ก็เก็บไว้กินได้หรือเอาไปแจกเพื่อนๆหรือว่า เอ่อเด็กๆแถวบ้านก็ได้นะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับก็ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมเจ็ดวันนะครับ กิจกรรมเจ็ดวันเนี่ยก็คือเข้าใจเพื่อนๆเนี่ยเข้าเกม ROX นะครับ แล้วก็อัปโหลด เอ่อเพื่อนๆก็เปิดแอปปฏิทินเอาไว้ด้วยนะว่าเออมันเป็นของวันไหนนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็จะได้ ไอเทมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะเป็น buff นะครับ buff มหาเทพนี่จะเป็นอย่างนี้เลยวันที่หนึ่งเพื่อนๆก็จะได้นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคริสตัลแล้วก็เอ่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เซนนีนะครับแล้วก็ buff buff มหาเทพอันนี้นะครับนี่ buff มหาเทพบวกอะไรบ้างนี่นะฮะ ก็นี่จะมี M damage นะครับ Final พี วี พี P damage Final พี วี พี นะครับโอ้ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะ Final Haste นะครับ Attack Speed บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ P damage Final Bonus โอ้โห อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ได้ สี่สิบห้า นาทีด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็น buff ที่คุ้มมากนะฮะ อ้าว แล้วจะทำอย่างนี้ทำยังไงนะครับ กิจกรรม เจ็ด วันนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถนี่กดร่วมกิจกรรมนะครับ เจ็ด วันตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะไปนี่เลย หน้าจอนี้นะครับ เติมทุกวันนะครับ รับทุกวันนะครับ buff มหาเทพอันนี้นะฮะ แล้วก็นี่ดูตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ กดเช็คอินตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้เริ่มทำไปเลยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาละ แล้วเติมกันเลยดีกว่านะครับ กดเช็คอินนะครับ นี่มันจะให้เราอัปโหลดรูปนะครับ จึกจึกจึก เดี๋ยวผมไปหารูปแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละครับผมหารูปได้แล้วนะครับ ก็นี่เปิดปฏิทินไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดเกมนะครับ แต่มันจะหน้าจอเกมมันจะไม่ค่อยเต็มนะแคปยากนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็อ่าแล้วก็ข้างล่างนะครับ จะมี ให้ใส่โค้ดที่เราเติมไปของวันนั้นนะ อย่างเมื่อกี้ผมใช้โค้ดอันนี้ใช่ไหมผมก็เติมไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ปุ๊บ มีอะไรเกิดขึ้น รอการตรวจสอบอ๋อก็ อ่ะเดี๋ยวคงมี เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับว่า ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ก็ น่าจะเติมอีกทีหนึ่งก็เข้าวันที่สองนะครับ โอเค ต่อมาก็จะมียังไม่จบนะโหกิจกรรมเยอะมากเลยนะฮะ กิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อผู้เล่นใหม่นะ สักครู่นะฮะ อ่านี่นะครับผู้เล่นใหม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แคปหน้าจอนะครับปฏิทินนะฮะแล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวละครใหม่นะครับ กดยืนยันก็จะได้รับไอเทมนี้เลยนะครับโหเซนนี้ให้เยอะมาก <laughs> บีวิงสามชิ้นโอ้โห ซามิน่า ที่เพิ่มสิบอย่างละหนึ่งชิ้นโอ้โหเบ็ดตกปลาแล้วก็อลอยปิกแอ็กซ์โอ้โหเอามาทำอะไรเนี่ย สงวนสิทธิ์สำหรับคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่ตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนาอ่าโอเคเริ่มกิจกรรมนะครับแล้วก็ไปอัปโหลดรูปอะไรต่างๆอันนี้ก็ ไม่คุ้ม <laughs> ไม่ค่อย work อย่าทำเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นนี่เลยฟืบนะฮะ ลุ้นรับนะครับ iPhone สิบสาม แล้วก็ iPad Pro นี่โหเล่นเกมลื่นมากเลยนะครับ คือ แค่เรานะครับ ร่วมกิจกรรมนี้ก็คือเอาโค้ดมาเติมอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ เนี่ยมีร่วมเจ็ดวันการันตีด้วยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกิจกรรมผู้เล่นใหม่นะ ประกาศรายชื่อวันที่เท่าไหร่อ่าลองดูนะครับ วันที่สิบแปดตุลาจับรางวัลนะฮะสิบแปดตุลาจับรางวัลก็ยังมีเวลานะครับอีกนานเลยนะเดือนสิบนะอันนี้เพิ่งเดือนเจ็ดเองนะครับแปด เก้า สิบนะครับก็ประมาณสามเดือนเลยนะ ก็มีเวลานะครับแล้วก็ประกาศผลสิบเก้าตุลานั่นเองนะครับ ตืดๆกิจกรรมเจ็ดวันการันตีนะครับแล้วก็ Lucky Draw Code นั่นเองนะฮะ นี่ iPhone สิบสามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ iPad Pro สิบสามเช่นเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สามรางวัลนะครับอ่าก็ ลุ้นนะครับแต่หลักๆคือมันก็ได้ยากแหละหลักๆคือสิ่งที่ผมอยากได้ก็จะเป็นไอ้บัฟมหาเทพนะครับก็โหมาทำให้ เพิ่ม Final Damage แล้วก็ พี วี พี Damage ด้วยเนาะที่อยากได้หลักๆนะครับ เจ๋งมากเลยบัฟมันนะครับ ก็เอาละ รีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยชมกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ